You said never let me go. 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 You said never let me.
โอ้ย เหี้ยออกมา โอเค สวัสดีครับ วันนี้ Racing Record Channel อีกแล้วนะครับ นานๆเจอกันทีวันนี้ ผมอยู่กับรถ MT-09 นะครับ วันนี้เรามี อะไรล่ะเขาเรียกอะไรวะ พูดไม่ถูก เราจะไปหาความสนุกสนานกันนะครับ พอดียามาฮ่าใจดีครับวันนี้ เปิดให้ test R Series รุ่นใหม่ครับ R7 เดี๋ยวเราจะไป test กัน โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม ไปเลย ไป โอ้ ไล่เขม่าซะหน่อย นานๆได้ออกมาขับที โอ้โห ยังเร้าใจเหมือนเดิมครับสำหรับ MT-09 ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงสนามแล้วนะครับ ผมมาสายแล้วเนี่ย เขานัด 10 โมงเฮ้ย 11 โมง ตรงไหนเนาะสนาม เฮ้ย ใช่ไหม โอ้ นี่ไง ถึงแล้ว สวัสดีป่ะ ช่างแอล สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ ลงทะเบียนออนไลน์ไว้ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เพิ่งมาจากดูน้ำนาใช่ไหมเนี่ย
<laughs> กลับมาบ่ายเดี๋ยวตอนเช้าไปนาก่อนนะ โอ้
ลายเนี้ยแล้วเดี๋ยวเรารีบเกินไป
โอเคครับโอเคครับ ตอนนี้ถึงคิวของเราแล้ว ในการไป test R7 R7 Series R Series จัก R ยัง ข้างไหน เดี๋ยวฟังคำแนะนำ
เบรกคลัตช์ลองก่อนนะครับเอาที่ตัวเองถนัดนะครับ
ครับ
สามารถปรับตั้งใหม่ได้นะครับ เอาที่ตัวเองถนัด โอเคแค่นั้นปล่อยได้ ผมสตาร์ทเครื่องเลยครับผม
โอเคครับ
เอวหน้าครับ
โอเคครับผม ว้า R7 โอ้ โหเหี้ย อะไรวะเนี่ยรู้สึกแปลกๆ โหบานเลย 2-3 รอบแรกเราทำความคุ้นชิน สัก2 รอบดีกว่า <laughs> อะไรวะ โอ้โห มีสะบัดเหมือนกัน เกียร์อะไรวะเนี่ย โอ้ไปไม่เป็นเลย แปลกๆเว้ย <laughs> โอ้ยบานบาน <laughs> บ้าไปแล้ว ขับไม่เป็น อย่ามาขับง่ายเด้อสปอร์ตดิ ขับยากเหมือนกันด้วยเหรอ อย่างนี้ได้อยู่ทางไง โอ้ตาย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอ้ โอ้ยเชี่ยออกนอกทาง <laughs> เฮ้ย อย่างบ้า โอ้โห พูดทำอะไรลงไปเนี่ย อายเขาไหม <laughs> ตายตายตายพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เหมาะหรือเปล่าล่ะสปอร์ตรู้ยัง <laughs> บ้าชิบหาย ต้องแคบๆต้องแคบๆไว้ แคบๆไว้ แคบๆไว้แคบๆไว้ไม่ได้โอ้ย เหมือนมาขับรถเล่นเฉยๆอ่ะ R7 ขับดีอยู่ครับ ทรงกำลังได้แต่ว่าผมขับสปอร์ตได้เป็นมันก็จะแปลกๆอ่ะ ถ้าขับถนนได้อยู่ ขับสนามนี่ไม่ได้เลย โอ้ เขาบอกให้มองทางที่เราจะไปก็พยายามมองสุดๆแล้วนะ ถ้ามองออกข้างมันก็จะออกข้างไปเรื่อย ถ้ามอง เนี่ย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  เนียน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 เว้ยเนียนเนียนเว้ยเนียนเว้ยเนียนเนียนเออ วู้ โอ้ คือว่าขับยากแต่ว่าสปอร์ต เขาบอกให้10 นาที แค่ตอนนี้ก็อยากจะหยุดแล้วเนี่ย แต่ว่ามันดึงดีนะครับ R7 เนี่ย เพราะมันเป็นรถ2สูบ cross plane น่ะ ไปจำเข้ามาอีกทีหนึ่ง ที่อื่นเขาคงรีวิวหมดแล้วแหละ อันนี้ให้ดูความติ๊งต้องของผมแล้วกัน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าเด้อ ไอตอนมาขับ09มันยังขับง่ายกว่านี้อีกเลย ผมไม่กล้าเอียงด้วยแหละมันเก่งๆไม่ใช่รถเจ้าของไปเลย อาการล้อล็อกก็ยังมีอยู่นิดหนึ่งนะ ขอเข้าวงแคบ โอ้ลองดึงบ้าง เลย เฮ้ยเริ่มมา เขาถึงบอกอยู่ว่าช่วงแรกเราต้อง ปรับ ตัวให้เข้ากับรถก่อนนะครับ โอ้ อย่างฮา บิดออกดีมาก กำลังมันเลยบิด ช่วง torque เนี่ย โอ้ โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> ออกนอกทางไปทีหนึ่ง